สวัสดีความตาย บายบายความเกิด คำพูดประโยคข้างต้นนี้ก็คงไม่ใช่เขียนขึ้นมาเพราะความคึกคะนองมือหรือว่า ไปตามอารมณ์เท่านั้น แต่ถ้าเราทำความเข้าใจจริงๆและลองปฏิบัติดูจะเห็นว่าได้ประโยชน์จริงๆและเมื่อถึงคราวที่จะต้องเผชิญกับพญามัจจุราช เราก็จะได้ยิ้มออกและกล่าวทักทาย สวัสดีครับความตาย ในเรื่องสวัสดีความตายนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันเล่นๆหรือเป็นสำนวนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราเอามาปฏิบัติได้อย่างจริงจังแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์มากมาย ต่อชีวิตของคนเรา ในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะว่าชีวิตของคนเราในปัจจุบันนั้นก็ปัญหา ใหญ่ก็คือเรื่องของความตายนี่แหละ มีอีกทั้งหลายๆคนที่ยังทำใจไม่ได้ในเรื่องของความตาย ถึงแม้ว่าพระท่านจะสอนหรือจะเทศให้ฟังทุกๆงานศพหรืองานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ให้ฟังให้พิจารณาอยู่เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน ที่ทุกคนจะต้องเผชิญ อันนี้ก็โค้ดมาให้ ดูตัวเป้งๆเลยนะว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ความตายเท่านั้นที่เป็นของแน่นอนแต่ทุกคนก็ เมื่อถึงคราวความตายจะมาถึงหรือว่าคนใกล้ตัว ก็ยังรับไม่ได้หรือว่ามีความกลัวตายเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วก็เรียกว่า ตัวสั่น อาการหวั่นไหวเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อรู้ว่าความตายหรือพญามัจจุราชนั้นจะมาถึงตัวก็เรียกว่า ทำอะไรไม่ถูกนะ มีอะไรก็ จะให้ อะไรว่ายื้อแย่งหรือว่า ซื้อชีวิตเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ไม่เสียดาย เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดเพราะต้องการที่จะแลกเอาชีวิตไว้ไม่ว่าจะเป็น พ่อมดหมอผีหมอดูหรือผู้มีญาณวิเศษ ทั้งปลอมบ้างจริงบ้างมาบอกเล่า หรือมาเดามาคาดคะเนเอาก็ ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องทำตาม ยอมเขาหมดทั้งนี้ก็เพราะว่า กลัวความตายนั่นเอง ปัญหาที่เราเผชิญคือความตายทำอย่างไรจึงจะเผชิญความตายด้วยความไม่กระสับกระส่ายกระวนกระวายและมีจิตใจที่สงบ ขณะที่กำลังจะตายสามารถที่จะยิ้มได้ ในขณะที่จะสิ้นลมหายใจเฮือกสุดท้ายนั้น จะไม่ทุกข์ทรมาน ในบรรดามนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าชนชาติใดภาษาใดนับถือลัทธิศาสนาใดก็ตาม มีความต้องการอย่างเดียวกันในวันสุดท้ายคือ ต้องการที่จะตายอย่างสงบ ได้ไปพบพระผู้เป็นเจ้าหรือว่าไปอยู่ในดินแดนที่มีความสุข นั่นเป็น เรื่องสุดท้ายของชีวิต โดยทั่วๆไปคนเราไม่ต้องการที่จะพูดถึงความตายกันหรอกเพราะถือว่าเป็นเรื่องอัปมงคล ถ้าใครพูดถึงหรือยกขึ้นมาพูดในวงสนทนาก็จะพานทำให้พวกไม่ชอบฟัง ไม่ชอบใจแล้วก็มีความ รู้สึกอึดอัดใจ แต่ถ้าว่าไปพูดเรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองรื่นเริงบันเทิงใจแล้วก็ ทำให้ทุกคนชอบเพราะมันทำให้มีชีวิตชีวา ไม่ห่อเหี่ยวไม่เศร้าหมอง และมีความเชื่อว่าถ้าพูดเรื่องความตายใน มงคลก็จะทำให้ เจ้าภาพได้รับความไม่เป็นสิริมงคล ซึ่งก็เป็นความเชื่อที่ผิด ถ้าจะว่าตามหลักในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ความเป็นมงคลหรือความเป็นอัปมงคลนั้นนะไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่การกระทำต่างหาก แต่ใน การพิจารณาสภาพตามความเป็นจริงในเรื่องของความตายนี้ เราเริ่มเดินเข้าสู่หลุมฝังศพตั้งแต่วันที่เราเกิด อันนี้ลองพิจารณาให้ดีนะ คือชีวิตเรานั้นนะใกล้ความตายเข้าไปทุกวันทุกวันเพราะว่า ชีวิตมันไม่ได้หยุดนิ่งมันไหลเลื่อนไปตามกาลเวลา ตามอายุไข ถ้าเราพิจารณาถึงชีวิตเราแบบนี้ทุกวันทุกวันก็จะทำให้เกิดความไม่ประมาทมัวเมา และหลงในเพศ ในวัยในลาภในยศในสรรเสริญสุข ที่เราปรารถนา และที่ได้มาแล้วก็มีความรักใคร่หวงแหน จนเกิดกิเลสและไปแย่งชิงฆ่าฟันรันแทงกันอยู่ทุกวี่ทุกวันก็เพราะเรื่องเหล่านี้ มันกลายเป็นกิเลสเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเป็นเรื่องหวงแหน ตามหลักในทางพระพุทธศาสนาแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงให้พิจารณาถึงความตายเป็นมรณานุสติ คือให้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอๆไม่ใช่ห้ามไม่ให้พูดเรื่องความตาย ว่าจะเป็นอัปมงคลตามที่มีความเชื่อผิดๆกันทุกวันนี้ พระพุทธองค์ทรงย้ำให้บรรดาสาวกได้พิจารณาถึงความตายนั้นนะทุกลมหายใจ ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก ขณะนั้นเรายังเผลอสติ หลงเข้าไปยึดติดในรูปขันธ์ จนก่อความทุกข์ความเดือดร้อน ตามมานะ ถ้าเราตั้งสติพิจารณาความตายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็จะทำให้เกิดธรรมสังเวช ซึ่งจะเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนให้เราพยายามสร้างคุณงามความดีขึ้น หรือพยายามประพฤติปฏิบัติให้ถึงที่สุดทุกข์ให้ได้ ให้ถึงที่สุดทุกข์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือไม่ก็เข้าถึงการปลงตกเมื่อถึงเหตุการณ์ต่างๆมีการพลัดพรากการสูญเสียเกิดขึ้นกับเรา อย่างเหตุการณ์ธรณีวิบัติ เกิดคลื่นยักษ์สึนามิกวาดเอาชีวิตและทรัพย์สินผู้คนลงทะเลไป เกิดเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดกับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน บางคนสูญเสียคนที่เรารักโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ พ่อแม่ สามีภรรยาลูกๆคนในครอบครัว บางคนเสียเนื้อประดาตัวธุรกิจพันล้านหมื่นล้านจมหายไปในคลื่นยักษ์ต่อหน้าต่อตา จากความเป็นเศรษฐีนักธุรกิจพันล้านก็กลับกลายเป็นยาจกไปชั่วข้ามคืน ที่กล่าวมานี้ก็เพื่อเห็นว่า สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของไม่แน่นอนตกอยู่ในกฎของอนิจจังความไม่เที่ยง ทีนี้เมื่อเกิดความสูญเสียเหล่านั้นเกิดขึ้นกับเราแล้วจะทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นทุกข์ หรือบางคนอาจจะบ้าเสียสติไปเลยก็มี เพราะไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่ามันจะเกิดขึ้น และไม่เคยทำใจเผื่อไว้ก่อน พอมาเจอเข้ากับตัวเองจริงๆก็ ถึงกับรับไม่ได้นะสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือ ทำใจหรือการปลงนั่นแหละในทางพุทธศาสนาถือว่าการปลง นะ คือฝึกพิจารณาความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิตเป็นอารมณ์ คือทำบ่อยๆจนเกิดความเคยชิน ถ้าไม่เกิดกับเราแล้วก็แล้วไปแต่ถ้ามันเกิดกับเราล่ะ ก็พอที่จะบรรเทาความเศร้าโศกสลดนั้นลงได้ และคิดได้ว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตในที่สุด พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ อันนี้ก็ให้เราพิจารณานะว่าควรทำความคุ้นเคยกับความตายไว้ก่อน วันหนึ่งเมื่อฉันจะต้องตายเนี่ยจะต้องตายด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าให้ได้ จะตายอย่างสงบและจะต้อนรับความตายด้วยความยินดี เหมือนกับการต้อนรับเพื่อนที่จากไปนานแสนนานแล้วก็กลับมาเยี่ยมเรา และสามารถกล่าวคำทักทาย ด้วยความสนิทใจว่า สวัสดีความตาย เราจะสามารถทำเช่นนั้นได้หรือไม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีภูมิคุ้มกันหรือว่าได้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เกิดจิตใจเข้มแข็ง ที่จะมองเห็นความตายความสิ้นไปความเสื่อมไปของชีวิตได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อถึงเวลานั้นเข้าจริงๆคุณจะพูดได้ไหมล่ะ ไปกันเถอะความตายฉันรอคุณอยู่คุณจะรอฉันนาน แค่ไหนฉันก็รอคุณอยู่ ฉันไม่กลัวคุณหรอกเพราะว่า คุณคือเพื่อนที่แสนดีของฉันที่จากกันไปนานแสนนานแล้วบัดนี้ เราได้มาเจอกัน ฉันมั่นใจที่จะไปกับคุณทุกคนทุกแห่ง เพราะว่าฉันได้เตรียมใจไว้นานแล้วไปกันเถอะ จับมือฉันไว้ให้แน่นแล้วฉันจะจากโลกนี้ไปด้วย ใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้ม อย่างเป็นสุข ลาก่อนสังขารขันธ์ ที่เป็นรังแห่งโรคเป็นของสกปรกโสโครก ซึ่งมีแต่ของเน่าเสียไหลเข้าอยู่ไหลออกอยู่เป็นนิจ ฉันต้องเสียเวลากับเธอคอยทำความสะอาดคอยเช็ดคอยล้าง คอยประคับประคองสังขารนี้ไม่ให้แตกสลาย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องหายามารักษา วิ่งหาหมอเพื่อให้เขารักษาธาตุขันธ์อันนี้ไว้ เวลาหิวก็ต้องหาอาหารมากินบำรุงธาตุบำรุงขันธ์นี้เอาไว้ นี่แหละคือความทุกข์ที่เกิดจากการบริหารขันธ์ ที่พระพุทธองค์ และพระริยเจ้าทั้งหลายได้สอนเราเอาไว้ว่า ภาราหเวปัญจขันธาแปลว่าสังขารเป็นของหนักเนื้อลำพัง แค่สังขารหรือขันธ์ห้าเนี่ยมันก็เป็นของหนักอยู่แล้วแต่ว่า เรามาวิ่งบริหารขันธ์นี่อีกยิ่งหนักไปใหญ่ คือพยายามสอนในเรื่องความทุกข์อันเกิดจากการบริหารขันธ์เนี่ย หาเลี้ยงชีวิตและร่างกายนี้ตั้งแต่เกิดจนถึงวันสุดท้ายของลมหายใจ บางคนแก่ชรามากแล้วก็ไม่รู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตมันอยู่ที่ไหน เกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไร ก็ยังไม่รู้ชัด ก็ต้องมาตายจากโลกนี้ไปพร้อมกับความสงสัย และความไม่แน่ใจในสัมปรายภพทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะอวิชชาแท้ๆก็คือความโง่เขลา หาดวงปัญญาที่จะเห็นความจริงหรือความแจ่มแจ้งก่อนที่จะจากโลกนี้ไปก็ไม่ได้ มันเป็นทุกข์จริงๆเป็นทุกข์ขนาดนี้คนเรายังไม่อยากจะตายอีก ไม่อยากสละร่างที่สกปรกโสโครกอันเป็นรังแห่งโรคนี้ มันสกปรกรกรุงรังประกอบไปด้วยกองทุกข์น้อยกองทุกข์ใหญ่ เพราะความกลัวมันเป็นตัวอวิชชาที่ห่อหุ้มจิตใจอยู่ ไม่สามารถมองเห็นสภาพความเป็นจริงได้ เพราะวันๆก็มัวแต่เอาใจใส่ร่างกายภายนอกพยายามบำรุงรักษาประคบประงม สรรหาอาหารชั้นเยี่ยมยาบำรุงชั้นนอกหาเครื่องประดับประทินผิวขัดสีฉวีวรรณ อาบน้ำแร่แช่น้ำนมเพื่อให้ร่างกายภายนอกสวยงามเปล่งปลั่งเป็นที่ดึงดูดใจ และแล้วก็พากันหลงไหลเข้าไปยึดไปติด นี่คือตัวเรานี่คือสิ่งของที่ของเรา ต้องรักต้องหวงแหน ต้องไปอยู่กับเรานานๆพยายาม หาทุกวิธีทางที่จะรักษามันไว้ให้อยู่ในสภาพเดิมให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ถึงกับว่าในสมัยโบราณต้องไปหาหมอหายามาบำรุง รักษาธาตุขันธ์อันนี้ไว้เพื่อจะให้มีชีวิตเป็นอมตะ อยากอยู่นานๆซึ่งเป็นการฝืนธรรมชาติโดยแท้ ส่วนทางด้านจิตใจล่ะเราทำอะไรบ้าง เราเคยให้ความสนใจขนาดนี้บ้างหรือไม่อะไรคืออาหารใจ อะไรคือยาบำรุงจิตใจและอะไรคือเครื่องประเล้าประโลมใจที่จะมีความสุขที่ถาวร ไม่ใช่ความสุขจอมปลอมที่คอยพอกพูนกิเลสให้มากขึ้น เหมือนกับความเข้าใจผิดที่คนในสังคมเรากำลังหลงไหลอยู่ขณะนี้ หยุดสักนิดคิดสักหน่อย มาให้ความสนใจกับการบำรุงรักษาจิต ให้มีความสมดุลเหมือนกับบำรุงร่างกายในการให้อาหารกายกันเถิด จิตใจก็ต้องการความสงบปราศจากกิเลสเครื่องร้อยรัด ปราศจากกิเลสเครื่องรบกวน ต้องหาเวลาทำให้จิตใจนี้สงบนิ่งเป็นจิตวิเวกจริงๆให้ได้การที่เราจะหาเรื่องบันเทิงเริงรมย์ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นการพักผ่อนทางด้านจิตใจนั้น เป็นไปได้เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น และไม่ใช่เป็นการพักผ่อนทางจิตวิญญาณที่แท้จริง แต่เป็นแค่เปลี่ยนอารมณ์ชั่วคราวเท่านั้นเอง การนั่งสมาธิหรือการเจริญจิตภาวนาคือการพักผ่อนทางจิตวิญญาณที่แท้จริง เมื่อจิตที่หยุดนิ่งไม่วุ่นวาย ก็จะเกิดเป็นจิตที่มีพลัง เป็นจิตที่มีความเข้มแข็งพร้อมที่จะทำงาน ด้วยความคล่องแคล่ว การเจริญสติเจริญสมาธิ พัฒนาจิต เป็นการให้อาหารใจที่ถูกต้อง ความสงบแห่งจิตคือยาบำรุงชั้นยอดไม่ต้องเสียเงินไปหาซื้อและไม่ต้องไปลงทุนอะไร เพียงแต่เราหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง หยุดเรื่องคนอื่นไว้ก่อนอุทิศเวลาให้กับตัวเองจริงๆแล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากการฝึกปฏิบัติอย่างเต็มที่ อย่าเพลินกับการทำงานจนลืมตนเอง ทำแต่งานหาแต่เงินเพื่อคนอื่นทั้งนั้น บำรุงเลี้ยงแต่คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นลูกสุดที่รัก สามีสุดสวาทหรือภรรยาที่แสนสวยสุดหวงแหน น้อยคนนักที่จะนึกถึงตัวเอง เรารักตัวเอง ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว หันมามองตัวเองบ้าง พิจารณาความตายเป็นอารมณ์ แล้วเราจะไม่หลงมัวเมา ประมาทขาดสติ จนหลงลืมตาย ไม่มีโอกาสได้ยิ้มให้กับความตายเลย แต่จะตายด้วยความหวาดกลัว ตายด้วยความห่วงใยคนที่อยู่ข้างหลัง ห่วงนั่นพะวงนี่ ในการจากโลกไปจะเต็มไปด้วย กองทุกข์ เพราะฉะนั้น การหลับตาลงให้สบายในวาระ เฮือกสุดท้ายแห่งดวงจิตที่จะดับไปจากโลกนี้ ก็ขอให้หลับ อย่างสบายและมีความสุข ไร้กังวล สวัสดีความตาย บายบายสังขาร ที่น่ารังเกียจ สะท้อนธรรมโดยอัฏฐจารีภิกขุจากหลังเขาหิมาลัย